สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม NorthNere วันนี้เราจะมาโกหกกันเพราะว่าวันนี้จากที่ผมไปศึกษามานะนี่วันโกหกมันคือวันนี้เว้ยวันที่เราถ่ายเนี่ยคือวันที่ 1 เมษายนเว้ยซึ่งเป็นวันโกหกแห่งชาติเขียนว่า April Fool's Day ซึ่งเนื่องจากผมเป็นคนที่แบบบ้าซอมบี้มากนะวันนี้ผมก็เลยจะมาหลอกเพื่อนๆของผมว่าซอมบี้บุกโลกแล้วเราจะทำยังไงกันดีก่อนอื่นนะผมลองคิดพล็อตเรื่องก่อน เอาเป็นว่าแบบเดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมก่อนนะ เพราะว่าผมต้องแบบถามวิธีเอาตัวรอดกับเขาเนาะเราจะเอายังไงกันดีเพราะเราอยู่ใกล้กันวันนี้มาแปลกๆว่ะอยู่ดีถ่ายคลิปเลย ฮัลโหล
อะไรโทรมาทำเหี้ยอะไร
ไม่มึงไม่เห็นข้างนอกเหรอ
ทำไมวะ
ก็ซอมบี้เยอะไม่ใช่ซอมบี้อะศพเดินได้เดินเต็มถนนเลยนะมึงไม่เห็นเหรอ
อะไรสุดเดินเดินถนนเลย
เอางี้มึงอย่าเพิ่งออกมึงอย่าเพิ่งออกจากบ้านเว้ยมึงลองส่องกระจกดูก่อนมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ทำไมวะ
มึงดูดิเหมือนซอมบี้ไม่รู้ว่าเดินโยเยะเต็มหน้าถนนเราเลยอะ
แถวบ้านเรานะ
เออแถวหมู่บ้านเราอะคือมันแพร่ลามมาจากแถวในเมืองลอง search ในเมืองเอ้ยมึงลอง search ใน Google ดูดิในเฟซก็ได้ข่าวเต็มเลยเนี่ยข่าวช่อง 3ข่าวช่อง 7อะเต็มเลย
ข่าวเชี่ยอะไรวะ
มึงเตรียมอาหารเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พร้อมด้วยแล้วก็สุขสันต์วัน April Fool's Day นะบ๊ายบายไปละ <laughs> เพื่ออะไรวะ มันโทรมาว่ะทุกคน ฮัลโหลอะไร
เนาะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวตอนนี้กูติดเชื้อละเดี๋ยวกูไปหามึง
<laughs> กูล็อกบ้านไอ้สัสมึงลองไปแถวค่ายทหารด้วยเขาเห็นเขาแพร่แบบมาว่าไอ้มันมีการผลิตวัคซีนมาแล้วเว้ย
อ๋อผลิตวัคซีน
วัคซีนโควิดนะไม่ใช่วัคซีนซอมบี้นะมึงเดี๋ยวมึงก็ตายละสู้ๆนะเพื่อน
ซีโนแวคเนี่ยเหรอ เออเดี๋ยวกูไปหามึงเลยเดี๋ยวกูจะไปหามึงด้วยกูติดเชื้อตอนนี้
กูมีปืนอยู่นะเดี๋ยวกูมีกระบอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใส่กอส
มึงเห็นที่บ้านอยู่ไหน
มาเดี๋ยวกูไปหาบ้านมึงมาเดี๋ยวกูไปหาบ้านมึงเลย
กูมีกระบองเหล็กนะมึงมาฟาดหัว ขวใครเดี๋ยววะคิมเสือภพก็ได้ อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะอยู่ในเมืองนะครับนี่ช่องนี้ติ้ง ดังปะล่ะเสียงดัง ฮัลโหล สถานการณ์บ้านมึงเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ฮะ
สถานการณ์บ้านมึงเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
บ้านอะไรอ่ะบ้านเป็นอะไร
บ้านมึงอะ มึงไม่รู้มึงเพิ่งตื่นเหรอ
ทำไมอ่ะ เออ
มึงอย่าเพิ่งออกบ้านนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
มึงลองเปิดข่าวเปิดเน็ตอยู่ มันมีพวกเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างมันระบาดอะ
นะ
พูดจริงนะเนี่ยมึงลองส่องกระจกเข้าไปดูตอนตรงหน้าบ้านมึงมันมึงเห็นศพเดินได้ได้ยินเสียงอะไรไหม หน้าบ้านขนาดกูไม่ได้อยู่ในเมืองนะหน้าบ้านกูยังมีตัวอะไรไม่รู้พวกคนศพเดินได้เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มึ
ไม่มี
งลองเปิดข่าวมึงอย่าเพิ่งออกไปนะมึงเชื่อกูก่อน
เสียงอะไรวะ
หรือเราจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายซอมบี้ดีวะ
อ่ะ
มันเหมือนซอมบี้นะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรือเนี่ย
คนที่โดนกัดอ่ะจะกลายจะตายเลยเว้ยหัวใจหยุดเต้นเลยอ่ะตามที่ข่าวมันบอกมานะแล้วมันจะเดินได้เฉยเลยเห็นเขาบอกมันต้องยิงที่สมองอ่ะหรือว่าแบบฟันหรือทำลายอะไรสักอย่างที่สมองอ่ะถึงจะตายอ่ะ มีเพิ่งหัวล้อดิซีเรียสนะเนี่ยเชี่ย
จริงเหรอวะ
เออเอาไงดี
ไอ้ห่ากูไม่รู้เดียว
ไอ้บูมันก็บอกว่ามันติดเชื้อเมื่อกี้
เออ
เออ
หายแล้วไอ้สัส
เอางี้ไหมเราขับรถไปบ้านไอ้บูไหม
เจบูอะ
พามันไปหายารักษา
ไอ้เหี้ยดูบทดู The Walking Dead เยอะไหมเนี่ย
อะไรดูอะไรจริงจังนะเนี่ยเชี่ย น่ากลัวจริงศพเดินได้แล้วมีเลือดอาบเต็มเลยอ่ะเอาไปมาระวังตัวไว้นะหาอาวุธหาอาหารแห้งไว้เตรียมการไว้อยู่แต่ในบ้านนั่นแหละกูหวังว่ามึงจะรอดสถานการณ์นี้นะไปละไปละสุขสันต์
โอเคโอเค
April Fool's Day ไปละ
โอเค
ถั่วใครดีวะนี่ดีกว่าผมยังไม่เคยถั่วเขาเลย คนนี้เขาชื่อโอมนะ ดูสิ รับหรือเปล่า
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล มึงบ้านมึงอยู่ในเมืองใช่ป่ะ
ว่า ทำไมอยู่ในเมือง
มึงได้ดูข่าวไหมมึงอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกบ้านนะเว้ย
ทำไมวะ
กูเห็นมึงออนกูคิดว่ามึงน่าจะยังปลอดภัยไอ้ มึ
เห็นไหม
งลองส่องกระจกบ้านมึงดิมันจะมึงเห็นพวกศพเดินได้พวกนี้ไหม
เห็นละ
มึงเห็นใช่ไหม
โอ้
<laughs> ไม่เพิ่งหาวสิเดี๋ยวมึงลองเปิดข่าวช่อง3ช่อง7ดิมันจะมีพวกข่าวคนติดเชื้อไม่รู้บ้าอะไรไม่รู้มันไล่กัดกันอะ
เหรอ
แล้วคนที่โดนกัด
กูก็เห็นกูก็เห็นอยู่แล้วคนบ้าตอนเนี้ย
ใครวะมึงเห็นเหรอ
คุยกับกูอยู่เนี่ย
เหี้ยใครวะ มันเป็นยังไงอะ
กูมีรูปด้วยกูถ่ายรูปให้ดู
รูปอะไรอะ
รูปคนบ้าไง
ไหน
นี่นี่นี่ดูดู
เชี่ย แต่กูซีเรียสแล้วเนี่ยสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยมึงก็ระวังตัวไปนะ
ใช่กูก็ซีเรียสเหมือนกัน
ใช่มึงบ้านมึงมีเสบียงมีอะไรพอยัง
พอพอพอ
ส่งรูปอะไรมาเดี๋ยว ฮะซากดวงจันทร์เหรอ มันเป็นเพราะไอ้เชี่ยมึงส่งรูปอะไรมากูซีเรียสอยู่ไอ้เชี่ยแต่ขาวมันก็ได้ที่กูชี้เนี่ย
ใช่สนุกจัง
แต่ น้ำทะเลมันเกี่ยวกับดวงจันทร์น้ำทะเลเหรอที่เกิดเรื่องขึ้นมาตอนเนี้ย
ใช่
เชี่ยมึงบ้านมึงมีอาวุธอะไรไหม
ฮะเยอะแยะ
มีเหรอ มีอะไรมีอะไรบ้างวะบ้านมึงอะอาวุธมึงอะ
ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใช้พลังของไททันบรรพบุรุษ
ไททันเลยเหรอ
ปกป้องตัวเองได้
เชี่ย มีพลังไททันใช่ปะ
ชิว
เชี่ยเออว่างๆมึงก็มารับกูจากสถานการณ์บ้าๆนี้ด้วย
โอเคจัดไป
แล้วก็สุขสันต์วัน April Fool's Day นะบ๊ายบายไปละ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
秀知院学園。周知の事実。みんな憧れの生徒会。
เขาจะรับสายผมไหมจากสถานการณ์ข้างต้นนะผมว่านะเราควรออกจากบ้านนะแล้วก็ไป ไม่ใช่ดิต้องอยู่ในบ้านแล้วมันต้องมีเสบียงอยู่แล้วเว้ยถึงจะรอดไปได้จากสถานการณ์นี้นะ ผมว่าน่าจะต้องสั่ง foodpanda ถ้าอยากกินอาหารนะเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงออกจากข้างนอกไง foodpanda Grab อะไรพวกเนี้ย LINE MAN ผมว่าใช้ได้นะกับสถานการณ์เนี้ยฮัลโหล
อืมมีอะไร
ไม่มึงได้ดูข่าวดูอะไรไหม
ข่าวอะไรวะ
ข่าวอ่ะข้างนอกอ่ะอันมึงไม่เห็นเลยเหรอข้างนอกอ่ะนอกมึงอยู่ในเมืองว่าบ้านมึงอ่ะ
กูอยู่ในชุมชนด้วย
อ๋อมึงไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
กูว่าสถานการณ์บ้านมึงแถวบ้านมึงน่าจะปลอดภัยอ่ะมึงอย่าเพิ่งไปในเมืองอย่าเพิ่งไปไหนนะมึงลองดูข่าวช่อง3ช่อง7อะไรพวกนี้ก่อน
เฮ้ย
มันมีพวก
ในเมืองมีคน
บ้าอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวฟัง
ฮะ
ฟังพูดก่อนในเมืองมีคนติดเยอะเลยเหรอ
ไม่มึงฟังกูนะมันจะมีพวกบ้าพวกนึงเหมือนมันติดเชื้อสักอย่างอ่ะแล้วมันไล่กัดคนอื่นอ่ะแล้วคนที่โดนกัดอ่ะจะติดเชื้อไปด้วยเว้ย
ฮะ เอาดิมึงแกล้งกูปะเนี่ย
แกล้งอะไร คนที่โดนกัดจะติดเชื้อ คือแบบ รัฐบาลแจ้งมาว่าให้เราอยู่ในบ้านคนที่โดนกัดอ่ะจะหัวใจหยุดเต้นเลยเว้ยจริงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาไล่กัดคนอื่นต่อไปเรื่อยๆอ่ะเป็นโดมิโนไปเลยอ่ะ
ซีเรียสเนี่ย
ใช่
ในเมืองเลยเหรอที่ไหนวะ
ไม่หน้าบ้านกูก็เป็นแล้วเนี่ยมีศพเดินได้เต็มเลยเนี่ย หน้าบ้านกูอะ
ว่าไม่ใช่ใช่ละ
อะไร หน้าบ้านกูมีเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
ชิบหายละ
โอ้โหมึงปั่นกูใช่ไหม
ปั่นที่อะไร
ในเมืองฮะ
เอางี้ถึงมึงไม่เชื่อกูนะมึงอย่าเพิ่งออกจากบ้านมึงเตรียมพวกอาหารแห้งเสบียงอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ มึงเตรียมอาวุธไว้ด้วยรัฐบาลในข่าวอ่ะเขาบอกว่าให้ฟันที่หัว ให้สมองเขากระทบกระเทือนหรือแบบ
มึงกูเชื่อมึงเนาะไอ้สัตว์เอ้ยเอาดีๆดิ
ตัดขาดการเชื่อมต่อกับร่างกายเฮ้ยกูพูดจริงนะเนี่ย
ถ้ากูข่าวมันไม่มีนะไอ้สัตว์
เชี่ยมึงลองไปเปิดข่าวอ่ะ
เฮียกูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้เฮียอะไรไม่รู้ไอ้เฮียอะไรกูดูข่าวก็ได้ไอ้เฮีย
เออไปแล้วไปแล้วหวังว่ามึงจะรอดจากอันนี้นะ ไปแล้วปะสุขสันต์ April Fool's Day ไปแล้ว
อืมเออ
เฮ้ยตัวใครต่อดีวะฮัลโหลฟิว
โลครับพี่อะไร
มึงอยู่ในเมืองไหมตอนเนี้ย
ฮะทำไมเหรอ
มึงอยู่ในบ้านมึงปะ
อ่ะฮะ
มึงระวังตัวไว้นะเว้ยไอ้ มันมึงได้รู้เรื่องรู้ข่าวอะไรไหม
ข่าวอะไร
ที่มันอันนั้นอ่ะ มันจะมีพวกบ้าพวกนึงเว้ย มันติดเชื้ออะไรไม่รู้อะมันจะกัดคนที่แบบ คนธรรมดาปุ๊บแล้วคนธรรมดาจะหัวใจหยุดเต้นเลยเว้ยแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไล่กัดเรื่อยๆเป็นโดมิโนไปเลยเชื่อกูว่ามัน
มึงเบียวอะไร
เหมือนซอมบี้เลยเว้ยเบียวอะไรมันเหมือนซอมบี้เลยเว้ยจริงจังนะเนี่ย
อ่า
แต่มึงอยู่ในเมือง
ข่าวบ้าเฮีย
มึงระวังนะเว้ยมึงอย่าเพิ่งออกบ้านนะเว้ย
ฮะ ทำไม
มึงระวังนะมึงบ้านมึงมีอาหารมีอาวุธมีอะไรพร้อมไหม
มีดาบบาลังจันทร์อยู่ไหม
ฮะมีสากเหรอ
สากก็เคียกูโวตมีด
อ๋อมีดมึงจะกอบกู้ลำปางของเราใช่ไหมกูรู้มึงทำได้
ลำปางนะ
เออมึงมีดาบพลังจันทร์ใช่ไหมล่ะกูรู้มึงทำได้หวังว่า
เออแล้วปางเกี่ยวอะไรกับซอมบี้
ไม่มันมีเชื้ออะไรสักอย่างมาจากเครื่องบินอ่ะ เออมีคนจากไออะไรสักอย่างประเทศอะไรไม่รู้อันไกลโพ้นอ่ะแล้วลงมาที่ประเทศไทยอ่ะกล้ามบึกๆอ่ะแล้วแม่งอยู่ดี หัวใจหยุดเต้นแล้วอยู่ดีฟื้นขึ้นมาไล่กัดคนแล้วก็ไปเรื่อยๆเป็นโดมิโนเลยอ่ะ
แล้วทำไมต้องโดมิโน
ทำไมโดมิโนมันไม่เท่เว้ย
อ๋อเออต่อต่อมีอะไร
เออมึงบ้านมึงมีอาหารแห้งมีน้ำมีอาวุธพร้อมใช่ไหมตอนนี้ไอ้บู้มาติดเชื้อแล้วอ่ะ
อืม เออสม
<laughs> ไม่เว้ยเราต้องไปช่วยมันเว้ยแล้วเราต้องเอามันไปหาคนรักษาให้ได้เว้ย
นะฮะ แล้วใครรักษา
มึง เราต้องปลอดภัยกันเว้ยกูหน้าบ้านกูก็ไม่รู้กูจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
มึงพยายามมากเลยนะกูชอบไอ้เหี้ยกูต่อ
<laughs> พยายามอะไรกูไม่รู้กูจะรอดไหมเนี่ยเชี่ยโยเยะเต็มหน้าบ้านกูเลยเนี่ย
หืมหมายถึงไก่เหรอ
<laughs> หมายถึงนกเอ้ยไม่ใช่พวกผีดิบอะไรไม่รู้อะผีบ้าพวกเนี้ยทำไงดีวะ
แล้วที่บ้านมีอะไรบ้าง
มีไอ้ไม้เบสบอลเป็นเหล็กอยู่กูพอมีอาวุธอยู่
เอ้าบ้านมึงมาเวทบอลด้วยเหรอวะทีหลังลองมาตีมา
มีดิ มาฟาดหัวมึงอะเอ้ยไม่ใช่ฟาดหัวซอมบี้ มีกีตาร์ไว้ฟาดหัวมันด้วย
ไม่พกปืนเหรอ
โอ้ยเผื่อมันได้ยินเสียงกีตาร์แล้วมันจะรอดก็ได้เอ้ยมันอาจจะตายเลยก็ได้ไปละมึงก็ตามติดตามข่าวดีๆนะเดี๋ยวกูไปโทรแจ้งคนอื่นละ
อืมกูจะดูข่าวทุกวันเลย
เออ เออโอเคโอเค
หลัง
<laughs> เอากูจะพูดอะไรวะว่าใครต่อดีวะ
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลมึงทำอะไรอยู่
กูจะอาบน้ำไปทำงานทำไม
มึงอย่าพึ่งนะเว้ยมึงอันตรายนะมึงได้ดูข่าวดูอะไรไหมมึงเห็นข้างนอกไหม
กูเฮียอะไรวะ
มันจะมี มันคล้ายๆซอมบี้อ่ะ มึงเคยดูซอมบี้ป่ะหนังซอมบี้อะไรพวกเนี้ย
เออทำไม
เออมีประมาณนั้นเลยเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นซอมบี้ใส่ชุดโกโกวาดิเดินเดินผ่านหน้าบ้านกู
ซีเรียสนะเนี่ยจริงๆออกทุกข่าวทุกช่องเลยเนี่ย
ช่องอะไรบ้างช่องอะไรบ้าง
ไอ โมโน
เดี๋ยว
ช่องสาม
มึงไอสัตว์ลิ้นหยับลิ้นหยับ
ไอ โมโนก็ได้เชี่ย
โมโนนี่เป็นแบบระบบเมื่อก่อนใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เป็นอนาล็อกกันใช่ป่ะ
ไม่ไอช่องอะโมโน29อะ
โมโนนี่คือแบบภาพแบบเอาไว้แบบตัดต่อให้มันเป็นภาพแบบเหมือนสีใช่ป่ะ
ไม่โมโนโกบินอะ
อันนั้นมันที่เป็นเม็ดเลือดไอ้
อ๋อ
เนี่ยกูมิดมึงอ่ะกูมิดมึงเนี่ย
มันเกิดจากไอเชื้อมันเข้าไปสู่ไอโฮโมโกลบินกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรอ่ะ
กูมีเพื่อนคนหนึ่งนะมันไม่กลัวมันจูบไก่เป็นว่าเล่นเลย
เออ <laughs> ไม่เอ้ยจริงๆไอ้บู้ใช่ไหมไอ้บู้มันก็ติดเชื้อแล้วนะ
คืออะไร
ไม่ มันติดเชื้อแล้วกูโทรหามันเมื่อกี้
มันพูดว่ามันคุยว่าไงคุยว่าไง
มันบอกมันโดนกัดแล้วเว้ย
กัดได้โดนกัดตรงไหน
หำขาดแล้วอะ
ฮะยิ้มเขาขาด แค่นี้มันก็ป่วยพิการทางเพศจะไร
ไม่ซอมบี้กัดหำมันขาดอะ
มันมีด้วยเหรอวะพวกมันน่าจะเล็กจนไม่มีนะเขามีกัดได้ไงวะ
เออกัดตูดก็ได้ มันโดนกัดตูดอะเชี่ยทำไงดีวะ เรา
ยังไงเหรอ
เราต้องไปช่วยมันหรือเปล่า
มีปืนไหมปืนไหม
ไม่มี
กูมีนะกูมีแต่ความรักที่มอบให้มึงกูมีนะกูมีแต่ความรักที่มอบให้มึง รักมาก ทุกวันนี้วันวาเลนไทน์รู้ป่ะ
เออ รักเหมือนกัน
สรุปมึงจะมาบอกกูทำมึงจะโทรหากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถุยไอ้เหี้ย ไม่มึงระวังตัวไว้นะเว้ยก่อนมึงจะทำงานมึงก็พกไอ้ชุดโกโกวาไปด้วยเผื่อซอมบี้ไม่ฆ่ามึง
กูจะ โอ้กูไม่ต้องพกชุดโกโกวาหรอกกูทำลาบอยู่แล้วเหี้ยลาบโคตรอร่อยเลย
เออโอเคโอเค เออระวังตัวระวัง
กูโก้มนุษย์ลาบจำไว้กูชื่อกูไอ้โก้มนุษย์
เชี่ย ระวังตัวไว้ด้วยไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูเอาคอมทุบหน้ามันไอ้เหี้ย
มึงอย่าโดนกัดนะถ้ามันกัดถ้ามันกัดมึงมึงก็กัดมันคืน
กู เออเออกูไม่ใช่หมา สรุปไอ้บู้โดนกัดหำเหรอโอ้ไม่นะบู้
เออ ไม่ไปโดนกัดตูดด้วยแต่กัดหำอะกัดหำขาดไปเลยมันก็เลยไม่ติดเชื้อแต่กัดตูดอะติดเชื้อ
นะ เหี้ย ปกติก็ยังไม่มีอยู่แล้วเหี้ยนี่โดนกัดทิ้งอีกเหี้ย
หายไปเลยอะเชื่อมัน
โอ้ยเศร้าว่ะไอ้เหี้ยกูเศร้า
ยังร้องไห้หากูเลยนะเนี่ยเมื่อกี้บอกหากูขาดหากูขาดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคพอละ
เดี๋ยวกูต้องไปตีมังกรแล้วเฮียไปทำงานกับมังกรแล้วเออ
โอเคโอเคโอเคสุขสันต์ April Fool's Day ครับบ๊ายบาย
โว้ย
พอแล้วดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อผมจะทำให้คุณรอดชีวิตจากซอมบี้ก็เป็นได้นะแล้วก็สุขสันต์ April Fool's Day ครับบ๊ายบาย